สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ช่องคนบ้าบอลติดสนามทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาในวันที่ 25 ตุลาคมนะครับ 2563 ครับ เมื่อวานนี้แมนยูนะครับก็เปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดอ่ะ ต้อนรับการมาเยือนของสิงห์บลูเชลซีครับ แล้วก็ทำได้เพียงแค่เสมอไป0-0นะครับ ต้องบอกเลยครับว่ารูปเกมเมื่อวานเนี้ย มันมีหลายประเด็นให้พูดถึงครับ ก็คือแมนยูเนี่ย ส่งแดเนียลเจมส์ลงผมก็ไม่เข้าใจครับมันจะส่งลงไปทำไมครับ เล่นไม่ได้ เอาหาเหวเฮียอะไรเลยครับ ไม่รู้จะส่งไปทำหอกหักอะไรครับ แต่ก็เข้าใจครับเมื่อวานโซชาอาจจะแบบว่าคิดว่าสิงห์บลูเนี่ย น่าจะเปิดเกม แลกกับแมนยูแต่ไม่ใช่ครับ ก็เล่น ค่อนข้างที่จะแบบว่าระวังตัวครับ ซึ่งทางเชลซีเนี่ยมีโอกาสยิงเข้ากรอบแมนยูแค่1ลูกเองครับ เดเคอานี้ไม่ได้เซฟครับ และเป็น clean sheet นัดแรกของดาวิดเดเคอาด้วยนะครับ ส่วนแมนยูเนี่ยมีโอกาสมากกว่านะครับ แล้วก็น่าจะได้ประตูจากมาคันแรดฟอร์ดถึง 2 ครั้งนะครับ แล้วก็ฮวนมาต้าอีก 1 ลูกนะครับ แต่ก็โชคดีครับที่แมนยูไม่เสียจุดโทษจาก VAR นะครับ จากกรณีที่แฮร์รี่แม็กควายเนี่ยไปล็อกคออาร์ โกเอต้านะครับ ก็ โชคดีไปครับ ต้องบอกเลยครับว่าเมื่อวานนี้ เมนดี้แม่งเหนียวมากครับ ซึ่งถ้าไล่ตามผู้เล่นผมว่าเมื่อวานก็มาต้าเล่นดีครับ ถือว่ามาต้าอยู่ในเกณฑ์ที่เล่นดีนะครับ ส่วนคาวานี่ครับได้ลงมาสัมผัสเกม 30 นาทีก็ถือว่าใช้ได้ครับ มีโอกาสยิงจบอยู่ 2 ลูกครับ แล้วก็ โอเคครับ เพราะว่าต้องเข้าใจในเกมรูปแบบแมนยูเมื่อวานครับ ไม่ได้ ลุกมากครับ ก็เลย บอลไม่ถึงคาวานี่สักเท่าไหร่ครับ ส่วนดอนนี่ฟันเดเบกก็ไม่ได้ลงนะครับ ก็เห็นใจครับ แต่ก็เข้าใจในรูปแบบแผนของโซชานะครับ ว่า คงส่งดอนนี่ฟันเดเบกลงไม่ได้นะครับ ก็เอาใจช่วยฟันเดเบกครับ นัดต่อไปอาจจะได้ลงครับ นัดเจอกับอาร์เบไลป์ซิกนะครับ เราก็มาลุ้นกันอีกทีครับ ยังไงก่อนจบคลิปครับ ขอฝากช่องไว้ด้วยครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรักหมดใจครับ แล้วก็เพจคนบ้าบอลแมนยูครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างครับ ใครอยากเข้ามาร่วมกลุ่ม ก็กดเข้ามาได้เลยนะครับ โอเคครับ ขอบ ใครชอบคลิปนี้ครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องคนบ้าบอลติดสนามด้วยนะครับ สวัสดีครับ